ท่ามกลางภาวะการแข่งขันของเศรษฐกิจอุตสาหกรรมโลกที่รุนแรงมากขึ้น ความผันผวนปัจจัยเสี่ยงต่างๆ ทำให้อุตสาหกรรมไทยต้องเตรียมความพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงกับสิ่งที่เกิดขึ้น และในอนาคตอันใกล้ อุตสาหกรรมไทยต้องเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ AEC ไปถึงระดับโลก ซึ่งจะมีการเชื่อมโยงเครือข่ายในการผลิตสินค้า บริการ นวัตกรรม และความคิดสร้างสรรค์ กระทรวงอุตสาหกรรมเป็นองค์กรมุ่งสู่การพัฒนาอุตสาหกรรมอย่างยั่งยืน เพื่อสามารถแข่งขันได้ในตลาดโลก เพื่อผู้ประกอบการและประชาชนอย่างแท้จริง และดำเนินงานตามนโยบายและยุทธศาสตร์ การพัฒนาอุตสาหกรรมร่วมกับหน่วยงาน และภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เพื่อผลักดันให้เกิดประสิทธิผล กำกับดูแลการประกอบธุรกิจอุตสาหกรรม ให้มีการพัฒนาอย่างสมดุลและยั่งยืน เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และมีความรับผิดชอบต่อผู้บริโภค ชุมชน และสังคม สนับสนุนและเสริมสร้างศักยภาพของผู้ประกอบการ วิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม วิสาหกิจชุมชน ให้มีความแข็งแรง รองรับภัยพิบัติต่างๆ และสามารถแข่งขันได้ในตลาดโลก กระทรวงอุตสาหกรรมได้มีการจัดทำดัชนีเศรษฐกิจอุตสาหกรรม Industrial Economic Indicator หรือ IEI ซึ่งเป็นเครื่องมือชี้วัดภาวะเศรษฐกิจอุตสาหกรรมของประเทศ และนับเป็นครั้งแรกที่ได้มีการนำข้อมูลของแต่ละหน่วยงาน ภายใต้สังกัดกระทรวงอุตสาหกรรม ได้แก่ กรมโรงงานอุตสาหกรรม กรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ สำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรม สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน และการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย มาบูรณาการเข้าด้วยกัน โดยมองภาคอุตสาหกรรมใน 3 มิติ ได้แก่ การผลิต การลงทุน และความเชื่อมั่น ซึ่งจะครอบคลุมมิติต่างๆ 3 มิติ ดังนี้ มิติด้านการผลิต ประกอบด้วย 2 ดัชนี คือ ดัชนีผลผลิตอุตสาหกรรม และอัตราการใช้กำลังการผลิตภาคอุตสาหกรรม ซึ่งแสดงถึงสถานการณ์ความเคลื่อนไหวของการผลิตในภาคอุตสาหกรรม มิติด้านการลงทุนประกอบด้วย 4 ดัชนี คือ ดัชนีจำนวนการประกอบกิจการโรงงานที่ขอเปิดกิจการ ดัชนีจำนวนเงินทุน ดัชนีจำนวนแรงม้า และดัชนีจำนวนการจ้างงานของสถานประกอบกิจการที่ขออนุญาตเปิดดำเนินการ ซึ่งแสดงถึงการลงทุนในการขยายการผลิตของภาคอุตสาหกรรม มิติด้านความเชื่อมั่น ประกอบด้วย 5 ดัชนี คือ ดัชนีความเชื่อมั่นธุรกิจอุตสาหกรรม ดัชนีชี้นำเศรษฐกิจอุตสาหกรรม ดัชนีจำนวนคำขอรับการส่งเสริมการลงทุน ซึ่งประกอบด้วย ดัชนีจำนวนโครงการ ดัชนีเงินทุน และดัชนีการจ้างงาน โดยดัชนีทั้งหมดนี้แสดงถึงภาวะเศรษฐกิจอุตสาหกรรมในทุกด้านทุกมิติ ทั้งเรื่องของความเชื่อมั่นของนักลงทุนที่มีต่อภาคอุตสาหกรรม ซึ่งจะช่วยให้หน่วยงานภาครัฐ และผู้ประกอบการสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการวางแผนพัฒนา กำหนดกลยุทธ์ และกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศ ครอบคลุมทุกด้าน แม่นยำทุกมิติ เจาะลึกภาวะอุตสาหกรรมไทย ดัชนีเศรษฐกิจอุตสาหกรรม Industrial Economic Indicator